วันนี้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดคนอ้วนครับ คนอ้วนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ <laughs> จะเอาไหม
ไม่ร้องเพลงอ่ะ
ร้องไม่เป็นอะ
พูดจาไม่เคยเพราะ
ตั้งแต่เกิดแล้วปะ จะเอาจากมือไหม
เอา ว่า อวยพรดิ
อ้าว ขอให้อ้วนๆขึ้นกว่าเดิม ขอให้กินเยอะๆน้ำหนักสัก200 กิโล
เปิดไฟ ไปเปิดไฟดู
เอามือในเปิด
เขากินเอง
Happy birthday to you
อุ้ยเอาช้อนมาดู เธอไม่ต้องกินอ่ะ มันอ้วน อุ้ย ไม่อร่อยอ่ะ
เนย
ถือมา
กี่ปีละ
23
หน้าเหมือน50ละ
อุ้ย ตัวโตอ่ะ อุ้ยดูมันเด้งดิ อุ้ยดูเค้กเด้ง
เหมือนนมเลย
อืม
เหมือนนมเธอเลย
เขาไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ ซื้อมาให้ตัวเองกินเนี่ยแหละ เขากินน้ำเลย อืม
พอละ
บ๊ายบาย
งั้นเราไปกินข้าวกันเลยนะคะ บ๊ายบาย ไปกินข้าวกันเลยเด้อครับพี่น้อง
อืม